สงกรานต์เผยโฉมหน้าคุณหมอช่วยรักษาให้ได้กลับมาใช้ชีวิตใหม่ จากที่ทราบกันว่า สงกรานต์ เตชะณรงค์ ประสบอุบัติเหตุขณะปั่นจักรยาน ชนกับรถกระบะที่จอดข้างทางอย่างจังจนล้ม รับบาดเจ็บหาดส่งโรงพยาบาลอยู่ห้อง ICU นาน 7 วันและพักฟื้นที่โรงพยาบาลสักระยะ ปัจจุบันกลับมาพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว ล่าสุดสงกรานต์ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมสงกรานต์เต เป็นภาพขณะไปมอบของพร้อมคำขอบคุณคุณหมอทุกๆคนที่ช่วย โดยบอกว่าขอบพระคุณคุณหมอจีรสุขจงกลวัฒนา เป็นอย่างยิ่งจากกระดูกซี่โครงหักสองที่ไหปลาร้าเลื่อนปอดทะลุและกล่องเสียงแตก ได้คุณหมอกรุณาช่วยรักษาเลยได้กลับมาใช้ชีวิตใหม่ครับ และบอกว่ามา check up กับคุณหมอต้นสอ นายแพทย์พรพรหมเมืองแมนที่โรงพยาบาลศิริราชครับในความโชคร้ายของผมก็ยังมีโชคดีที่ได้รับการรักษาจากคุณหมอเก่งๆหลายๆท่านทำให้สามารถฟื้นกลับมาได้อย่างรวดเร็วขอบพระคุณคุณหมอมากครับผม ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับร่วมให้กำลังใจจำนวนมากทางทีมงาน SBB Daily ขอให้กลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ